เด็ดเดลจ้าเงี้ยนี่แม่เอาบองปะโอนสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆจ้าเงี้ยนี่ก็ช่องเด็กสไตล์เต้ยก็นำเสนอ ลาบตามใจค่ะลาบตามใจดูนะครับน่ากินไหมครับตามใจครับ นี่ลาบตามใจ ว้าว ตามใจจะใส่อะไรลงไป แล้วก็วันนี้ลูกอยากกินปลานึ่งครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำจิ้มแจ่ว ข้าวเหนียวอ่ะเหมือนเดิม แล้วก็ผัก มามือเด้อจ้าถ้าหนึ่งจะงันลาบตามใจนิ่งจะงันร้อยจ้า มือเด้อแมวบอก สวัสดีเป็นทางการอีกทีครับก็เหมือนเดิมช่องเด็กสไตล์เต้ยวันนี้ก็นำเสนอ ราบ ลาบลาบรวมใจดูนะคะรวมใจตามใจจะใส่อะไรลงไปครับเป็นลาบรวมใจรอเรือจะชัดนิดนึงค่ะเสร็จแล้วก็ตามมาด้วยวันนี้ก็คือปลานึ่งลูกอยากกินปลานึ่ง ให้ทอดไม่ยอมทอดค่ะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว น้ำปลาร้าเราค่ะเนี่ยนัวๆเลยค่ะนัวๆเลยน้ำจิ้มปลาร้าเราค่ะเสร็จแล้วก็มีผัก ก็เหมือนเดิมค่ะผักไม่เยอะอะไรก็มีแครอท อันนี้สตอผักกาดขาวแล้วก็ต้นหอมที่ว่าซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ทาน ก็เลยต้องตัดใบที่มันเสียๆออกครับนะครับก็เลยมาด้วยกันครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ
ตามด้วย อ่าแนะนำตัวหน่อยครับน้องอะไรครับ
น้องบิ๊กครับ
มาชิมกันเลยจ้า จะงันด้วยจ้าโมเดอร์แมวบองปูนอารามเตือนโฮบายเด้อจ้าเนี่ย มาซีลาบตามใจค่ะเนี่ยลาบตามใจนะครับ เนี่ยเคยกินไหมคะลาบตามใจเนี่ยค่ะตามใจจะใส่อะไรลงไป อันนี้ก็ที่ตั้งชื่อลาบตามใจก็คือ มีส่วนประกอบก็คือ มีหมูสับ มีปลาทู มีเครื่องในไก่
มีด้วยเหรอ
พอดีว่าของอะไรที่มารวมๆกันก็เลยตั้งเป็นลาบตามใจ ครับ โอเคค่ะ อืมโมเดอร์แมวบองปูนอารามเตือนโฮบายพี่ๆน้องๆใครที่ยังไม่ทานข้าวด้วยกันมาเลยจ้ามาชิมดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่าขอบคุณครับ
ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วจ้าไหนชิมดูซิพี่บิ๊กเคยไม่เคยกินใช่ไหมเต้ยก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ครับ เราเพิ่งทำ
นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะลองทำดู
ใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรก น้องอะไร
ฮะ
น้องจะเอาอะไร
อันนี้ครับของอร่อยครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ ของอร่อยนะโอ้ยังไม่รู้เลยว่า อร่อยไม่อร่อยนะครับ
พูดไปก่อนมันต้องอร่อย
พูดไปก่อนใช่ไหม
อ่ะ
อ่ามีเครื่องในไก่จ้ามีหมูสับแล้วก็ซื้อปลาทูมาใส่จ้า ชิมมือเด้อจ้าไม่เอาบางปูนอ่ะโทษนะคะอยู่ใดเด้อจ้าไม่ทาเด้อล่วงล่วงมือจ้า ว้ายข้าวร้อนก็ร้อนเฮ้ยข้าวก็ร้อน รสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
อืม แต่มันจะออกแห้งนิดๆลาบอ่ะครับเนี่ยโอ้ อือผักจ้า ได้อยู่ ผ่านผ่าน อร่อยครับอร่อย ตอนเหมือนเดิมจ้า ใช้มือมั่งใช้ช้อนมั่ง มือก็จะไม่เอาอม เนี่ยลาบตามใจ นี่จ้าโมเดอร์จ้า อารัมกุยเธอโหบจ้า อือหือ ยังไงก่อน อันนี้ปลานึ่งลูกอยากกินอ้าวเอาปลาเลยพ่อ ปลานึ่งครับปลานึ่ง ลูกไม่อยากให้กินทอดค่ะเดี๋ยวเขากลัวอ้วน เนี่ยน้ำจิ้มแจ่วค่ะน้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาร้าเราราดเข้าไป ราดนิดๆไหม ลองดูลองดู โมเดอร์จ้าจะงั้นจะงั้นไม่เอาบางปูนเออลวงเธอมือจ้าลองทำดูครั้งแรก โอ้ผ่านอยู่ผ่านไหมบิ๊ก
ผ่านครับ
อือหือ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอร่อยไหมครับ
อร่อยเต็มคำอร่อยครับ
โอ้โห โยกันเองเลยนะคะนี่จ้าปลา ราด อือหือ เนื้อปลายังสดหวานชุ่ม ง่ายจัง อืม อืมง่ายจังอร่อย นี่จ้า จังจัง อือหือ ฟินเลยจ้าไม่เอาบางโอนพี่ๆน้องๆจ๋า ลองไปทำชิมดูนะจังงั้นจังงั้น อือหือ ต้มคำเลย เครื่องในไก่มีหมูสับมีปลาทูอืม ตามด้วยผักสตอ อือหือ มันเข้ากันจัง อร่อยใช่ไหมอืม น้ำจิ้มแจ่วใส่ด้วย เนื้อปลาอยู่ โอ้ยจะมาแซ่บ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 คักแซ่บแน่แท้ อือหือนี่จ้ะ ปลาใส่ลาบ อือหือ อืม อืมจังงันจัง อือหือ ลาบตามใจนี่สุดยอดยัง อือหืออร่อยไหมพี่บิ๊ก
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากนะ ข้าวยังร้อนอยู่เลยไหม
ครับ
อือหือดูจ้ะมือ กัดคำๆเลยใบตะเนิบข้าวเหนียวครับ ภาษาเขมรบ้านเรา เขาเรียกลาบตามเจ็ด เขาเรียกลาบตามเจ็ด มีส่วนประกอบจรูกก็หมูค่ะ ไตรก็คือปลาปลาทูปลาทูก็ไตรจ้ะแสดงเมื่อนเมื่อนก็คือไก่เครื่องในไก่จ้ะ ก็เลยรวมพวกนี้ก็ลาบตามใจ ตามใจจะใส่อะไรลงไปค่ะโอ้ฟินมาก นี่ค่ะสตอสตอสตอใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย จังแซบแซบแซบ เข้ากันดีจ้าอาหารอีสานกับอาหารใต้เนี่ย เอ้ยผักของภาคใต้ โอ้ยมือเด้อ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  มือเด้อจ้ามือเด้อจ้าเป็นตาจังงันเลยอือหือ อือหือ อือ เยี่ยม ทำเองยอเอง อร่อยมาก ความอร่อยที่ต้องลอง ทำดูจ้ะตีเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ไปนิดนึงน้ำปลาร้าราดหน่อยน้ำปลาร้าราดหน่อย ว้าว อือหือ มาดูกินอะไรดี อร่อยทุกอย่าง เอาไปไหม
ไม่เอาไม่เอา
อืมอร่อยลาบใช่ไหม
ค่ะ
น้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะ
อืมน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าบ้านเรา เติมอูมามิสักนิด น้ำ น้ำปลาไม่ต้องเติม โอ้โห ว้าว อือหือ เนื้อปลาก็ยังสดนุ่ม หวานเจี๊ยบ อืม อร่อยจนทุกคำ อร่อยจนอดไม่ได้อือ ฟินอ่ะ อือหือ ไม่คิดจะพูดอะไรเลยนะพี่บิ๊ก
กินเพลินค่ะ
กินเพลิน อืม อือหือเนื้อปลาก็สด ว้าว อือหือ อืม อร่อยอ่ะ
ตักให้หน่อย
อืม อร่อยใช่ไหมลูก โอ้ เครื่องในไก่เครื่องในไก่ ลาบรวมใจ กิน
พอแล้วค่ะพอแล้ว
กินยังไงก็อร่อย เฮ้ย อือหือ บอกได้คำเดียวว่า
อร่อย
อือหือ อือหือ ลองไปทำทานดูนะคะว่าลาบรวมใจเนี่ย จะอร่อยหรือเปล่าครับลองไปทำดูนะครับ ฝาก ฝากขอบคุณ ทำเองรสชาติจัดจ้านค่ะ ฝากขอบคุณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับบายบายโชคดีทุกคนนะคะ